โอเค สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอสอนอธิบาย อธิบายการทำใบงาน ประกอบการทำใบงานที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือหน่วยที่ สาม ของเรานั่นเองนะครับ เรื่องการคูณจำนวน หนึ่ง หลักกับจำนวนมากกว่า สี่ หลักนะครับอ่ะเรียนดูใบงานของเรานะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ ใบงานที่ สามจุดหนึ่ง หมด สิบห้า ข้อนะ ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม เนี่ยครูจะเอา สาม หลักมาให้ก่อนเนาะ เราจะเริ่มจากง่ายๆไปหายากนะครับ ก็ให้นักเรียนลองซับเซิร์ฟก่อนนะครับ ลองทดสอบว่าจะจำได้ไหมนะครับก็ถ้าเกิดเราจะทำสามหลักเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับใบงานนี้ครูจะยกตัวอย่างให้ดู เอ่อ เอาเอาข้อง่ายเลยเหรอ อ่า เอาหนึ่งข้อแล้วกันเนาะนักเรียนนะครับหนึ่งข้อแล้วกันเดี๋ยวครูหาเลือกข้อก่อนนะครับ อ่าเอาเอาข้อนี้ดีกว่านะครับ เอาข้อสิบสองแล้วกันเนาะ เพราะจำนวนมันเกินหกหลักนะครับ อันนี้มันสามหลักก็ไม่ยากเนาะ ก็ตั้งคูณตั้งวิธีตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้านะครับ หลักการการทำเหมือนกันหมดเลยนะครับนะถึงข้อสิบห้าจะเยอะขึ้นนะงั้นครูเอาข้อกลางๆเนาะ ไม่ง่ายไปไม่ยากไปข้อสิบสอง หนึ่งข้อแล้วกันนะครับ โอเค ไป มาดูที่ไวท์บอร์ดมา เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ก่อนนะครับนั่นเลยครับ โจทย์ข้อสิบสองว่า สอง สองแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน แปดร้อยแปดสิบเจ็ดอ่าเจ็ดนะฮะ คูณกับ คูณกับสาม เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ อันนี้คือโจทย์ของข้อสิบสองโอเค คราวนี้มาดูวิธีการทำ นะ นักเรียนดูนะ ในคำตอบของนี้นะฮะ นักเรียนต้องเขียนวิธีการทำตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเขียนตอบให้ครูแล้วตอบเป็นเลขไทยให้ครูด้วยนะครับ โอเค มาดูเลยนะครับ วิ ธี ทำนะครับพอเขียนวิธีทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ขีดเส้นด้วยปากกาสีแดง นี่ ให้ครูนะครับอ่ะ ได้แล้วนะฮะเริ่มจากเอาตัวตั้งตัวหน้าคือตัวตั้งนะครับอ้าวสองแสนเขียนสวยๆนะนี่นักเรียนอย่าเขียนติดกันเกินนะครับ เดี๋ยวจะงงนะ แปดร้อยแปดสิบเจ็ดนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอใช้เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ นักเรียนจะได้ไม่งงนะครับอ่าใครใช้ปากกาแดงแบบครูก็ได้นะครับโอเค คูณกับตัวคูณของเราคือ สามโอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้ครูแบบนี้ชึบ โอเค นะครับนะเดี๋ยวตอบยังไม่เขียนนะครับ ตอบยังไม่เขียนเนาะจะตอบตัวนี้โอเค เริ่มทำทีละหลักอ้าว สามคูณเจ็ดนะสามคูณเจ็ดสามคูณเจ็ดได้แหละครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมโจทย์ตามนี้ใช่ไหมอ่าสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะครับอ้าวใส่เลยครับยี่สิบเอ็ดก็เอาหนึ่งใส่ข้างหลังใช่ไหมครับจากนั้นสองหลักนี้มันเกินมานะครับเราก็เด้งไปทดเดี๋ยวครูตัวทดครูใส่เป็นสีส้มแล้วกัน อ่าทดไว้ สอง โอเคนะครับโอเคนะเสร็จแล้วนะครับหลักแรกหลักหน่วยนะครับต่อไปแล้วก็มาทำกับหลักสิบมาหลักสิบคือหลักนี้นะครับหลักนี้นะเนี่ยนะเห็นเมาส์ครูนะครับหลักสิบอ้าวก็แปดคูณสามนะฮะแปดเอ่อสามคูณแปด สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่คราวนี้มันมีตัวทดไหมครับเนี่ยครับมันมีตัวทดอยู่ตรงนี้สองนะครับเพราะงั้นต้องเอามาบวกตัวทดก่อนนะครับบวกตัวทดก่อนสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่บวกทดอีกสองก็เป็นยี่สิบหก ถูกต้องไหมครับ นะฮะยี่สิบหกเพราะงั้นเราก็ต้องใส่ยี่สิบหกครับใส่หกไว้อ่าแล้วก็ ยี่สิบตัวเลขสองก็ทดไว้ข้างบนเหมือนเดิมแบบนี้โอเคนะครับ นะ อ่าคราวนี้เหมือนเดิมนะครับสาม แปด อ่าสามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่นะครับบวกกับทดสองเหมือนเดิมใช่ไหมฮะบวกทดสองเหมือนเดิมตรงนี้นะฮะ ทดสองตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะได้ยี่สิบหกเหมือนเดิมเห็นไหมฮะยี่สิบหกเหมือนเดิมอ้าวใส่นี่ก็เป็นยี่สิบหกเหมือนเดิมทดไว้สองเหมือนเดิมอ่านักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครูเขียนหลักไม่ตรงแล้วเห็นไหมครูขอเขียนใหม่ก่อนนะ ต้องเขียนให้ตรงหลักนี่ให้ตรง ขอขีดเส้นใหม่ก่อน ชึบอ่าเห็นนะ หลักตรงๆกันเนาะยี่สิบหกเนาะทบไว้สองเหมือนเดิมนะครับ อืมโอเคคราวนี้สามคูณห้าบ้างนะครับสาม ห้าได้ครับสาม ห้าได้สิบห้านะฮะต้องบวกกับตัวที่มันทดไว้อยู่ใช่ไหมฮะตัวทดตรงนี้ตัวทดของเขาคือสองใช่ไหมครับงั้นก็ต้องบวกสองใช่ไหมฮะสิบห้าบวกสองก็ได้เท่ากับสิบเจ็ดใช่ไหมฮะสิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม เจ็ดลงตรงนี้แล้วก็หนึ่งทดไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวตัวนี้เนาะ ต้องเป็นสีส้มใช่ไหมครับ หนึ่ง ส้มสีเหมือนอีก จะงง จึ๊กหนึ่งโอเคนะครับต่อไปสามบ้าง สามมาคูณหลักสุดท้ายก็คือหลักแสนนะฮะสามคูณหลักสุดท้ายก็คือหลักแสนนะครับอ่า คือหลักแสนอ้าวสามสองเท่าไหร่ครับสามสอง โอ้ยขอโทษทีนั่นเลยครับครูขอโทษทีเลยไปต้องทำหลักหมื่นก่อนนะหลักหมื่นไม่ได้คูณเนาะมันตรงอยู่นะหลักหมื่นนะครับสามคูณหนึ่งได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะสามคูณหนึ่งเนี่ยมันได้สามใช่ไหมครับบวกกับตัวทดที่มีหนึ่งตรงเนี้ยนะครับก็เป็นสี่นะครับก็ใส่ สี่นะเดี๋ยวครูไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวเขียนหลักไม่ตรงกันเอาใหม่นี่ อันนี้ เจ็ด อันนี้สี่โอเคครูใช้ปากกาวาดนี่เลยครับมันก็จะ ลำบากหน่อยอึ๊บโอเคนะ เรียบร้อยโอเค อ่าต่อไปหลักแสนหลักสุดท้ายครับหลักแสนหลักสุดท้ายสามมาคูณกับหลักแสนหลักสุดท้ายนะครับสามคูณสอง สามคูณสองได้หกนะฮะสามสองได้หกมันมีตัวทดข้างบนไหม ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเอาหกมาใส่ได้เลย ชึบแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าเพราะงั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับเวลานักเรียนแสดงวิธีทำให้ครูนะครับไอตัวทดนี่เขียนไว้ให้ครูด้วยนะครูจะได้รู้นะครับอ่า ได้คำตอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาเขียนตอบตรงนี้ นี่ ตอ บตอบจากนั้นคุณครูกลัวเธอลืมเลขไทยนักเรียนนะครับอ่าครูนี่เรื่องเรื่องมากเลยนะนักเรียนกลัวครูลืมเลขไทยให้นักเรียนเขียนเลขไทยให้ครูด้วยนะครับ หก แสน สี่หมื่นเจ็ดพันเท่าไหร่ครับ หก ร้อยหกสิบเอ็ดนี่โอเคนะครับอันนี้ไม่ต้องขีดเส้นใต้ให้คุณครูนะครับเพราะว่า ใบงานมันมีอยู่แค่นี้แล้วนะครับก็แค่เขียนตอบให้ครูแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับถือว่านักเรียนทำ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้อชึบนี่ เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวอย่างข้อที่สิบสองคือข้อนี้นั่นเองนะครับส่วนข้อที่เหลือก็หลักการก็แบบเดียวกับแบบของคุณครูนะครับค่อยๆ คูณทีละหลักทีละหลักนะครับไล่จากหลักหน่วยไปนะครับหลักคูณหลักหน่วยเท่าไหร่ทดลงมาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนแบบนี้นะครับค่อยๆคูณคูณไปทีละหลักไล่จากทางขวาไปซ้ายหรือหลักหน่วยไปลำดับไปเรื่อยๆนะครับโอเคนี่เป็นตัวอย่างการทำนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใน ใบงานต่อไปครับสวัสดีครับ